สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย Channel นะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ 15 เดือน 6 2565 นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ในลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ตรงกับวันพุธนะคะ ก่อนไปรับชม สาวอรก็ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกๆ การติดตามด้วยนะคะ ในงวดที่แล้วนะคะ สาวอรกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ ทุกท่านด้วยนะคะ ในงวดที่แล้วนี้หลุดไปนะคะ หลุดไปเนาะในงวดที่แล้วนี้ แนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามเนาะ เพราะว่าสาวอรก็ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนนะคะ พี่ๆ ก็ถ้าชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ คำนวณไปตามสูตรอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ถ้ามีตัวไหนตรงกับท่านอาจารย์ท่านอื่นเนาะ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะ ว่าชื่นชอบตัวที่สาวอรให้ไปหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เป็นแค่สูตรคำนวณเนาะ วันนี้นะคะ เด่นที่ 5 เด่นที่ 5 แล้วก็ 2 ฟันที่ 5 นะคะ โค้งสุดท้าย ชุดเน้นนะคะ 50 52 47 54 นะคะ อันนี้คือชุดเน้นนะคะ สำหรับชุดกัน 37 75 97 04 42 นะคะ อันนี้คือ 42 เนาะ 40 04 แล้วก็ 42 นะคะ สามตัว สามตัวก็จะเป็น 5 4 2 9 7 4 5 7 3 นะคะ สำหรับลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ก็ขอให้พี่ๆ ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ หยิบจับคู่ไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้มานะคะ วันนี้นะคะ แอดชอบ 52 47 ในชุดเน้นนะคะ ชอบทุกตัวนะคะ แต่เป็นตัวที่ชอบเป็นพิเศษนะคะ ชุดเน้นก็มีสี่คู่ก็สามารถจับไปเป็นแนวทางได้นะคะ สำหรับชุดกันก็จะเป็น 97 37 สำหรับ 3 ตัวนะคะ ก็จะเป็น 974 แนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ถ้าไม่ชอบตัวที่สาวออนเจาะให้นะคะ แนะนำจับตัวเด่นไปเป็นแนวทางได้นะคะ เด่นที่ 5 แล้วก็ 2 นะคะ ฟันในโค้งสุดท้ายสาวออนฟันที่ 5 นะคะ ลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีร่ำรวยในลาวพัฒนาวันนี้ ก่อนออกไปนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆ ที่สาวออนได้ลงให้ในแต่ละวันนะคะ ชอบคลิปไหนตามคลิปนั้นนะคะ เพราะว่าสาวออนก็ลงลาวพัฒนา 3 สูตรนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียว แล้วก็เลขธูปนะคะ แล้วก็โค้งสุดท้ายชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ